อะไร
เวอร์นี่มัน เอาลงมาเก็บไว้แล้ว
นี่ก็มาลินนาดะ ฮะ ลินนาดถึง
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม แท่นขยาย power นะครับผม ของทวีชัยนะฮะ คลิปนี้ ก็อาจจะสั่นสักหน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่ ไม้กันสั่นนะฮะ
หักหัวเลยไง เป็นยังหรอก อ่ะขึ้นเลยขึ้น มาให้มันไปเพื่อนล่ะ มา โอ้เทียบกันละ เลยเลย อีก มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลยมาสดมาสด อีก เลย โอ้ ยืนทำไม
เวลา เอาออกมันสิลอยขึ้นติดนั่นหมด
เดี๋ยวมันกลัวมันไล่ไปชนไหนไอ้นั่นเต้
น่าจะเพิ่มแท่นใหม่นะครับผม ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะฮะชมไปเรื่อยๆนะฮะ ใช่ไหมอาจารย์ตอง วันนี้มีของใหม่
ลุ้นไปครับลุ้นไปเรื่อยๆครับ เลยจัดเลยลูกเอา จำขึ้นเลยเอาจำขึ้นเลยเอา นี่ โยนทำไม โยนเนาะดูดิ หนึ่ง ที่แล้วบักลุยมาแล้ว เอา เลยดันมาหน่อยนะไงหน่อยอ๋อ บักเล็กมาก อันนี้ของคุณไงดูให้เวีย อ่ะได้แล้วเป็นไง
คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ วางแท่นเครื่องขยายแอม
ที่เต้นยัง
พาวเวอร์นะฮะ
พี่ลาเลย
เอาแล้วแล้วเนาะ
เอาตุ้ง
ต้องดับสิ
แมนดิ
โอ้ของไง
อ้าวทีนี้คือไอ้บักเอสแล้ว เฮ้ย เราต้องได้ไอ้ตัวที่เอาจากห้องเอง สองตัวใช่ไหม
นี่สองอันนี่
เอามาใส่ข้างบนเนอะ
หัวเทคครับ4ตัว ก็เรือโยนข้างบนครับ2ตัว
อะไรกันร้อนลูกมันจะเป็นไข่
2 แท่นนะฮะ ตัวใหญ่นะครับผม ประดิษฐ์เจริญนะครับเทอร์โบ 5,500 ตัวแรกนะครับ
หัน เอาอะไรจะลงไปนะ
ชมร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม4คน
ได้ไหมปะนี่ เอาดันไปทางนู้น นี่นะ อ๋อ นะครับ จับประตู นี่แหละ ไอ้จำลือได้ไรจากบาท ไปเยอะ ไม่ได้เลยไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้เบาด้วย
กำลังเอาลงนะครับผม แท่นขยาย power amp นะฮะ จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็คอยชมนะครับเพื่อนๆ FC ทุกท่าน ทางพนักงานหรือทีมงานก็ว่าไม่ไหวแล้ว มีแต่รุ่นบิ๊กๆนะฮะ กี่แท่นก็ไม่รู้นะครับดูไปนะ มาแล้วครับนายแบบประจำทีมงาน
วันนี้ร้อนมากครับ
ร้อนมาก
ลูกแกะสายไฟออกก่อนนี้
ผมเลย
เลย
จอนี่ประมาณแสน
คุยกันไอ้ นั่นมันอยู่ผมไม่ไปมันมีรถจีนผมไม่ไป
ชมกันไปนะครับ ไปเรื่อยๆว่าวันนี้จะ ทางทวีชัยจะลงกี่แท่นนะครับ ประดิษฐ์เจริญนะฮะ
ก็อย่าให้ผัวจับหนีเด้อ
โอ้ บันแห้งแล้วก่อน บันแห้งก็ส่งแล้ว
เรือทรงเป็นมาต้องไฟมันรู้มั้ง นักที่ผาย
<laughs> ชิบหาย
สุดมันลืมแต่ลูกเนี่ยแต่เราอ่ะ ของตะพรน่ะไอ้15,000น่ะ โอ้โห
หนัก
สุดยอด
<laughs>
เก้าก็ได้
ได้
มาดันเลยสุดๆเนอะ
เอา
มาดันเลยปลาได้อัน
เอา
เอา
เอา เอา
เปีย
หนึ่งสองสาม ติดไหม เดี๋ยวเรา เอา ติดพอ
ไปโยนลงจากนู้นหรอก ไปโยนลงจากนู้นหรอก
ไปชมนะครับ ตอนนี้ก็ แท่นขยายลง หมดเรียบร้อยนะครับ
มาครบแล้วครับวันนี้ครับ
ครบแล้วครบแล้ว ว่ายังไง
ทำตามสัญญา มาครบแล้ว
ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ
บ้านเอ้ย
ของประดิษฐ์มาแล้วเต็มที่นะครับ8 แท่นนะฮะ
พวกเราเนี่ยนะ
รุ่นก่อน6แท่น อันนี้เพิ่มมาอีก2นะครับผม8แท่นนะฮะ
เต็มเลยบ่
เสียงจะเป็นยังไงก็ติดตามนะฮะ
ครึ่งแต่คนละครึ่ง
จากมาพรำโบเอ็กซ์จีราครับเอ็กซ์จีราครับ
เนี่ยจ้ะ
ตัวนี้คือ
ที่นี่เลย
น่าจะเหนื่อยนะครับผม <laughs> เพราะประดิษฐ์ก็8แท่นแล้ว ยอดนะ
มันไม่จบ
หนักไหม8แท่นนี้ฮะประดิษฐ์เจริญหนักไหม
ครับ โอ้โหลูกพี่เอ้ยเมื่อก่อน24แท่นนะผมยก2
สุดยอดสุดยอด
คน
<laughs>
วันนี้ อันนี้4 คนนะโอ้
โอ้สบายมาก
ครับเหลือแต่นั่นผมจะไปรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ
<laughs> โอ้โห
นั่นนะ วันนี้เท่าไหร่
สุดยอดเลยนะครับผม8 แท่นนะครับของประดิษฐ์
ไปอ่ะนาย นี่ตุบเลยสินี่สวยมากเลย เฮ้ยอยู่แจ้งกี่จอนะ
เกิดโดยตี <laughs> ธรรมชาติ <laughs>
ของใหม่ครับต้องรักษาหน่อยครับ
หมายครับเพิ่มมาอีก2แท่นนะครับผมแต่ก่อน6แท่นนะครับจะประดิษฐ์เจริญนะครับผม 5,500 เทอร์โบ ว่าจะเป็นยังไงก็ฟังนะครับผมเสียง คืนนี้เย็นนี้ ข้างละ24ตู้เบสกระแทกข้าง เสียงกลาง8ใบ นี่ก็ข้างซ้าย ตู้เบสกระแทกข้าง ข้างละ24ทั้งหมด48ใบ ติดตามได้นะครับกับทวีชัยภาพยนตร์นะครับผม ติดตามชมและติดตาม สัมผัสกับทีมงานตามมีตามเกิดทวีชัยโปรโมชั่น จันปลาสด สวัสดีครับ